สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะสถานที่หนึ่งนะที่ผมเพิ่ง ได้ไปเจอมานะครับในจังหวัดลพบุรีนั่นก็คือสถาน ที่แหล่งซื้อไม้พาเลทนะครับ ที่ลพบุรีนะครับผมผมก็จำเป็นต้องหานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นที่ผมสร้างตรงนี้อยู่เนาะทีนี้ไม้มันหมดแล้วนะผมก็เลยต้องการที่จะจะได้ไม้มาทำต่อนะครับในวันนี้ผมก็ไปซื้อมาต้องบอกว่าหมดเงินไปเกือบเกือบหมื่นเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะครับรวมถึงตรงนี้แล้วก็ ไม้กองนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าแต่ละตัวเนี่ย ผมซื้อมาทำอะไรแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้างของแต่ละตัวนะครับผมก็ ในส่วนของไม้พาเลทที่ผมไปซื้อเนี่ยสถานที่เนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่อยู่โซนเดียวกับทางโรงงานมินิแบร์นะครับเป็นเส้นเดียวที่อยู่ข้างเส้นที่อยู่ข้างโรงงานมินิแบร์ด้านข้างนะครับที่ทางไปพัฒนานิคมอะครับนั่นแหละเส้นนั้นนะเลยวงเวียนไปนิดนึงขวามือนะครับแล้วเลี้ยวเข้าซอยไป ก็จะเจอเลยนะครับเป็นแหล่งไม้พาเลทที่เขารับโดยตรงมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็มาขายในราคาที่ ต้องบอกว่าผมในส่วนตัวของผมผมคิดว่ามันไม่แพงนะครับผมอย่างตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ผมคิดว่าจะเอามาทำเป็นฝาด้านข้างนะครับของตัว บ้านของเรานะครับก็คือติดฝาด้านข้างเลยนะครับ เพื่อเพิ่มลวดลายอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวผมมาอธิบายทีว่าราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไปเลือกมานะครับต้องบอกว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าแพงกว่าที่ผมเคยซื้อมาที่ผมเคยซื้อ จากพระพุทธบาทนะครับอันนี้จะอยู่ตกแพงกว่านะครับพระพุทธบาทผมซื้อมาแผ่นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่อันนี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมจะแพงกว่าประมาณหกสิบบาทแต่ว่าผมจำเป็นต้องใช้นะผมก็เลย ต้องซื้อมาแล้วก็คิดว่ามันก็ยังถูกอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยขนาดหน้ากว้างเนี่ยหกนิ้วนะครับหนาสองนิ้วเลยนะครับแล้วก็ยาวสองเมตรสี่สิบนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับอันนี้จะยาวแค่สองเมตรสิบ นะครับแต่หน้ากว้างแล้วขนาดเนี่ยเท่ากันอันนี้ผมตัดแบ่งครึ่งไปแล้วนะครับ เพราะว่าพอพอมาเนี่ยผมก็จะตัดแบ่งครึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่มการใช้งานให้ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวไม้เนี่ยครับไม้ แบบนี้นะประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือตกตัวละแปดสิบบาทยาวประมาณเมตรหกเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ ก็จะมาทำเป็นใช้เป็นคานล่างตรงนู้นนะครับแบบนั้นนะครับเป็นคานล่างตัวนั้น นะตัวนี้น่าจะรับน้ำหนักอะไรได้ดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่า แต่ละตัวเนี่ยผมจะมาทำอะไรแล้วก็ เดี๋ยวถ้าใครสนใจสถานที่ซื้อนะใครอยู่ใกล้ๆลพบุรีเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบ เบอร์โทรไว้ไว้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าป้าเขาเนี่ยเขามีแต่เบอร์โทรนะครับเขาไม่มีพวก ลิงก์ไลน์อะไรเขาไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวผมลองแนบไปให้ใครจะไปซื้อนะครับผมแนะนำว่าซื้อเยอะๆจะคุ้มนะครับเพราะว่าจะได้ขนส่งทีเดียวจะได้เยอะๆนะครับ อ่าตัวนี้บอกไปแล้วเนาะก็แผ่นละหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับซื้อมาสิบเอ็ดแผ่นแล้วก็อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบซื้อมาเจ็ดแผ่นรวมกันเนี่ยก็อยู่สักประมาณตรงเนี้ยกองเนี้ย สามพัน นะครับ กองนี้ตกประมาณ สามพัน บาทนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ก่อนนี่ตัวนี้เป็นไม้กล่องลังนะครับซึ่งมันเป็นไม้อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะ เป็นไม้ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้น่าจะรับโดยตรงมาจากที่บริษัทมินิแบร์นะครับ ที่เขา เอาของมาแล้วนะครับ เอาของมาแล้วก็ เอาของไปใช้งานเนาะมันก็จะมีไม้ตัวนี้มานะครับ อันนี้ตกอันนึงก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบบาทนะ มันจะได้งานประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แต่แผ่นตรงนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ จะมีแผ่นด้านข้างก็อาจจะหน้าประมาณสักหน้าสามนะครับ อันนี้น่าจะประมาณหน้าสี่หน้าห้าได้นะ หน้าสี่ครึ่งอะไรเงี้ย อันนี้ประมาณหน้าสองครึ่งมั้งประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ตัวเนี้ยตัวละสองร้อยสามสิบบาทนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันมันน่าจะคุ้มอ่ะนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะ แต่ผมคิดว่ามันจะเอามาทำด้านข้างฝาเนี่ย ข้างฝาตัวบ้านของผมเนี่ยได้ แล้วอีกอย่าง มันทนแดดทนฝนด้วยไม้ตัวนี้นะครับ มันเป็นไม้ญี่ปุ่นนะครับ เป็นเจแปนนะ ถ้าเราดูรหัสเนี่ยครับ ตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ย เจ พี เนี่ยมาจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผ่านการ heat treatment มาแล้วนะครับ เอช ที นี่คือ heat treatment อบความร้อน แล้วก็สัญลักษณ์นี้ก็คือ เอ่อเกี่ยวกับ อะไรสักอย่างนี่จำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าเอามาทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะ ใครจะเอามาทำแปลงผักเนี่ยก็ได้นะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ เนี่ยก็ซื้อมายี่สิบตัวเลยนะครับ ตัวละสองร้อยสามสิบก็ตกแล้วอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่พันหกนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยกองเนี้ย สี่พันหก อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะว่าวัสดุที่ เราจะมาใช้อะไรต่างๆเนี่ยมันมันดีไหมอย่างไง แต่ผมเนี่ยก็ต้องบอกว่า ผมก็คิดว่ามันน่าจะมันจะน่าจะคุ้มอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะไอตัวนี้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูกองนี้กันบ้าง กองนี้เลยเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมเห็นแล้วเนี่ยผมถือว่าอยากได้เลยอ่ะ เพราะว่า ท่อนหนึ่งเนี่ยตกประมาณยี่สิบบาทนะครับ ท่อนหนึ่งอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูไม้นะล้มเป็นไม้ดีมากเลยนะ ผมจะบอกเลยนะครับ เป็นไม้ที่แข็งสามารถที่จะเอามาทำขาโต๊ะทำคานทำอะไรเนี่ย ได้เลยนะครับ แล้วเป็นไม้ที่ถือว่าแข็งมากนะครับ มันไม่ใช่เป็นไม้แบบ ไม่ใช่ไม้สนนะ มันไม่ใช่ไม้สนนะ มันเป็นไม้เหมือน ไม้ยางไม้อะไรสักอย่างเนี่ยที่มันแข็งแล้วก็ มีผมคิดว่าน่าจะเอามาทำงานอะไรได้เยอะนะครับ เอามาทำคานตัดครึ่งก็ยังได้ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ เนี่ยตัดครึ่งก็ยังแข็งแรงอยู่เลยตกเส้นหนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบบาทนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเยอะเลยนะครับ เอ่อซื้อมาประมาณสักกี่เส้นนะ อืม ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเส้นนะเจ็ดสิบแปดสิบเส้นนะครับเนี่ยที่กองอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ก็ตกแล้วมาสักพันพันห้าแล้วกันตรงเนี้ยกองเนี้ยประมาณพันห้า นะครับ แล้วก็จะมีตัวไม้พาเลทอันนี้นะป้าเขาลดให้เขาบอกให้ตัวเนี้ยเนี่ยจะเห็นว่า อ่ามันแข็งแรงมากนะครับ สามารถใช้งานได้หลายปีเลยนะตัวเนี้ยนะครับ แผ่นนึงเนี่ยตกแค่ห้าสิบบาทเองผมก็เลยเอามานะ นึกว่ามีเยอะนะครับ ผมผมกะจะเอาเยอะกว่านี้นะเขามีแค่สามอันนะครับ ก็เลยได้มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สองตัวนี้นะเห็นไหม คือคือไอ้ตัวคานด้านล่างเขาเนี่ยจะเป็นเป็นไม้แบบนี้เลยนะ ประมาณหน้าสามหน้าสี่เลยนะครับเห็นไหม แล้วก็ไม้เนี่ยมันเหมือนถูกเอ่อเคลือบด้วย น้ำยาอะไรมาแล้วด้วยนะครับ ตัวหนึ่งห้าสิบบาทก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ เราสามารถเอามาทำพื้นทำลายทางเดินอะไรเงี้ย สำหรับเดินได้นะครับ พื้นที่แฉะๆอะไรเงี้ยเราเอาตัวนี้มามาวางซ้อนๆกัน วางต่อๆกันนะครับ ผมว่าสวยเลยนะ ใคร ทำร้านทำร้านกาแฟกาแฟอะไรเงี้ยนะครับ แล้วทำทางเดินเนี่ยเห็นไหมมันจะเดิน ไปได้แบบนี้เลยนะครับ ผมว่าดีเลยนะนะครับเนี่ยตัวละห้าสิบบาทเองนะครับ กว้างเกือบเมตรเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่จะมาพามาดูนะครับ ผมก็ เดี๋ยวจะแนบเบอร์โทรของเจ้าของร้านไว้ใครอยู่ใกล้ๆสามารถ ไปเลือกซื้อเลือกดูกันได้นะ เพราะมีไม้อะไรเนี่ยหลายชนิดมาก ที่นั่นครับ ลองไปเลือกดูกันได้นะครับ ผมว่าเราจะมาใช้ทำงานอะไร แล้วเหมาะไหมนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผม ส่วนเรื่องของวัสดุที่เราจะมาใช้เนี่ยเราต้องพิจารณานะ ผมไม่ได้บอกว่า ไม้เป็นวัสดุที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งมันก็มีข้อจำกัดในการใช้งานเนี่ยเราต้องเลือกซื้อเลือก เลือกให้ดีๆนะครับ เลือกต่างๆ อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็น่า จะต้องจบไว้ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีนะครับ